อะไรนะมะ
จะด่าพวกผมอีกไหมทีเนี้ย
ยังไม่เคยด่านะไม่ด่า
ไม่ด่าแล้วเนี่ย
อาม่าบอกว่าถ้าไม่ได้ดีโดนด่าแน่
ถ้าไม่ดีด่าสิกัน
สวยนะ
มา
เขียวแบบเขียวธรรมชาติเขียว
แล้วรอบนี้ด่าไหม ไม่ด่าแล้ว
มาจำได้ไหมอะรอบแรกที่มามาบอกว่าถ้าใช้ไม่
ใส ขึ้นทุกเม็ดเลยเนาะ
ขึ้นทุกเม็ด
ดีนะฉันจะด่าแน่เลย
ขึ้นทุกเม็ด ไม่ต้องซ่อมเลยหน้านี้
ไม่ต้องซ่อม
ไม่ต้องทำใหม่ลองไม่เชื่อ
คนซ่อมไม่ได้กินเงินแล้ว
บังก็ไม่เชื่อแต่บัง
<laughs> คนซ่อมไม่ได้กินเงินแล้ว
ไม่ได้
เขาแก
กำนันบอก
กินเงินแล้ว
ตามใจฉันฉันเอาลองดู
ฮะ อืม มาพอใจไหมคะรอบเนี้ย
พอใจ
ที่แล้วมาปลายน้ำจะเสียประมาณสัก3 ไร่ นะปลายน้ำจะต้องรื้อทำใหม่ แล้วจะต้องใส่ปูนใส่อะไรต้องแก้กันมากมายเลยแหละ
ดูมันเขียว
แล้วก็มาครั้งนี้
ใครเขาก็ไม่กล้าทดลองหรอกหนุ่มเรา
ก็ไม่ได้ทำเทือกดีอะไรเลย
แต่มันลองดู มันก็คือ
ไถแล้วก็ทำเทือก ไม่ได้ดีมากมายอะไรพอดีน้ำในคลองมันแห้งก็
เราชาวนาที่ไม่ทำนา
นัดรถทำเลย แล้วก็ก่อน พอทำเทือกเสร็จก่อนที่จะหว่านนะ ก่อนที่จะหว่านก็ใส่ปุ๋ย เขาเรียกปุ๋ยอะไรปุ๋ยชนิดเนี้ย
เล่นละวะ
รองพื้นไปก่อน24 ไร่ก็ใส่ไป12 ลูก นะใส่ไป12 ลูก12 กระสอบกระสอบละ25 โล นะแล้วก็ หว่านข้าว ได้11 วันกว่าๆเนี่ย11 วันกว่าๆ สภาพเขียว แล้วก็ ขึ้นตลอดไม่มีการต้องรื้อ น้ำปลายน้ำก็ไม่ได้ขายทิ้งนะครับน้ำไม่ได้ขายทิ้งน้ำปกติน้ำธรรมชาติขึ้นไป ผมต้องการจะทดลองปุ๋ยด้วยจริงๆแล้วมันต้องขายน้ำปลายน้ำทิ้ง นะครั้งนี้ผมต้องการจะทดลองด้วย
ไม่ขายนะ
ก็เลยไม่ขายทิ้งอะลองดูที่ปุ๋ยจะดีอย่างที่ โฆษณาไหมปรากฏว่า ดีมากเลยนะครับขึ้นทั้งหมดข้าวขึ้นทั้งหมดตลอด
ตรงเนี้ยนะคะ
ขึ้นทั้งหมด ไม่ต้องแก้เลยไม่ต้องรื้อเลยปูนก็ไม่ต้องใส่ นะครับปูนไม่ต้องใส่เนี่ยเขียวยันนู่นเลย24 ไร่ นะครับ
รอบที่แล้วเป็นยังไงคะถ้าเกิดช่วงข้าว11
24 ไร่
ถึง 12 วันเนี่ยมันได้แตกขนาดนี้ไหมคะ
ไม่แตกหรอกโน่น
เนี่ยข้าว11 วันข้าวที่แล้วมาน่ะ มันยังยืนต้นเดียวจะแตกใบ2ใบ3ก็ไม่อยากแตก นะครับ
อืม
แต่มาคราวนี้เนี่ยมันแตกใบ4ใบ5แล้ว นะใบ4มีแล้วนะ ใบ3ใบ4มันเริ่มจะมีกอแล้วนะเริ่มมีกอแล้ว
เดี๋ยว เริ่มมีกอแล้วปกติมันไม่น่าใช่ใช่ไหมคะ
ปกติไม่ปกติมันจะไม่เขียว จะต้องรอใส่ปุ๋ยถึงจะเขียวรอใส่ ฉีดยาคุมค่าแล้วก็เลี้ยงน้ำแล้ว20 กว่าวันใส่ปุ๋ยเพิ่งจะเขียวคนนี้มันเขียวมาแล้วเนี่ยเขียวตลอด
อืม
เนี่ยใบเท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5แล้ว
ห้าแล้ว
ใบที่5แล้ว
อืม